สวัสดีค่ะ ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวค่ะ ที่นี่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะคะ อันละ 35 บาทค่ะ น้ำตาลสดกะเหรี่ยง 35 บาทในกระบอกไม้ไผ่นะคะ
สั่งได้นะคะ
ขิงโลละ 50 ปลานะคะ 60 ค่ะ
อะไรบ้างคะลูก
ฝั่งนี้ก็จะวางขายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นมัน เป็นขิงค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำนะคะ มาดูฝั่งนี้กันก่อนค่ะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นหมอนนะคะ เครื่องจักสานค่ะ สวนผีเสื้อสวนดอกไม้อยู่ด้านในค่ะ เดินไปที่สวนดอกไม้กันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะไม่มีใครเดินเข้ามาเท่าไหร่ค่ะ น้ำใสมากนะคะตรงนี้ มีต้นไผ่เยอะค่ะ อากาศก็จะดีค่ะ ข้ามสะพานไปตรงนี้ค่ะ จะมีค่าเข้าชมตลาดน้ำนะคะ 25 บาท และค่าส่วนลดอาหารด้วยค่ะ ถึงแล้วนะคะสวนดอกไม้แล้วก็คูปองก็จะสามารถเข้ามาแลกเครื่องดื่มได้ที่จุดตรงนี้ค่ะ
ส่วนลดแล้วก็3 แก้ว 70 บาทนะคะ
เดินลงเข้าไปที่เป็นตลาดน้ำกันค่ะ มีส้มตำบนเรือด้วยนะคะ บรรยากาศของตลาดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีปลาด้วย ปลาตัวใหญ่มากนะคะ ตลาดน้ำกวางโจวค่ะ เปิดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดพิเศษนะคะ ท่านใดที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ มาดูที่นี่ก็จะได้เห็นนะคะ ความเย็นค่ะ อาหารที่ขายมากมายนะคะ แล้วก็ธรรมชาติแบบนี้ค่ะ มากันที่น้ำพุร้อนจังหวัดเพชรบุรีเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ เพชรบุรีค่ะ จะไปชมน้ำพุร้อนด้านบนกันนะคะ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปค่ะ ที่นี่ไม่มีจุดให้เช่าจักรยานนะคะ แต่ว่าเห็นมีจักรยานไม่มีคนอยู่ค่ะ ต้นไผ่เยอะมากๆ
น้ำพุร้อนที่เดือดขึ้นมา
ถึงแล้ว
จากใต้ดินนะ
อันนี้เหรอคะ
จ้านู่นนะนู่นไปถ่ายเอาที่นู่นนู่นตาดำอยู่ที่หน้าศาลนั่นน่ะ
อ๋อ ตาน้ำอยู่หน้าศาลตรงนู้น
จ้าที่มีดอกไม้ขาวๆนั่นขึ้นไปดูที่
อ๋อ
จะปุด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 มาออกมา
ค่ะ
ให้เขาแช่กัน
ค่ะอ๋อ
จ้า
อันนี้คือจุดแช่น้ำ
จุดที่แช่น้ำเนี่ย
ครับผม
ตาน้ำอยู่หน้าศาล
บ่อกำเนิดต้องห้ามแช่เนี่ยในบ่อกำเนิด
โอ้ ตรงนี้เดินมา มันเป็นไอร้อนขึ้นมา ตรงนี้เป็น ต้นน้ำค่ะ มีฟองอากาศนะคะ ผุดขึ้นมา ตรงนี้ร้อนค่ะ
มือไม่เท่าไหร่ถ้าเท้ามันยิ่งกว่าร้อนกว่า
ร้อนอยู่
เอาเท้าลงเนี่ยจุ่มลงไปความสะอาดไป
อ๋อนี่คืออันนี้แช่เสร็จก็ลง
จะเป็นบ่อน้ำพุที่เป็นน้ำประปาลงไปถึงหมู่บ้านนะคะ ความไกล 2 กิโลเมตรค่ะ ก็ทำให้ คนในหมู่บ้านมีน้ำอุ่นใช้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ค่าบริการนั่งแช่เท้าท่านละ 20 บาทนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีควรแช่ไม่เกิน 20 นาทีค่ะ
เอาวิทยุมาฟัง
อ๋อ ไม่มีเพื่อนก็วิทยุมาฟัง เดินทางกลับกันค่ะ น้ำพุร้อน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ตรงนี้ก็จะมีบริการนวดด้วยนะคะ นวดฝ่าเท้านะคะ 150 บาทต่อชั่วโมงค่ะ และเกิดหลัง 17 นาฬิกานะคะ ก็จะชั่วโมงละ 200 บาทค่ะ น้ำพุร้อนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ ชุมชนซอยตลาดริมน้ำเพชรบุรีค่ะ อยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น ถนนสตรีทอาร์ตค่ะ ตลาดสดริมน้ำพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดพระพลาชัยสวนสุนทรภู่นะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในกันค่ะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ มีแมวด้วย มาชมน้ำเหรอจ๊ะ
เนี่ยเขามีเพชรบุรีด้วยแล้วขายเหรอ